รักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี Love you love you ขวัญผู้ใด
ได้ฮักกับ
หมดแล้ว
ใจจ้องตาเธอเหลือเกิน
มากินด้วยกันไหม ไม่วันนี้หมายถึงหอยนางรมอะ
ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
มีแฟนเคียงกัน โอมสิทธิแรงที่ไว้ใจ เอ็งทำแฟนข้าหัวทิ่ม ฝัน ฝัน ฉันบอกให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอ ฮักมันหมดใจ สิทธิ์มีแค่ไหน ก็ตอนนั้นฉัน นั่งวาดแบบ drawing อยู่ โอ้โห ดีมากดนตรี คือผู้หญิงเดินมาแบบ เฮ้ยฝ้ายสวัสดีบอกเอ้ยกำลังจะกอดเลย อ๋อ นี่แฟนเรา โอ้โห เออไม่มีเรียนแล้วค่ะไปแล้วนะ หายงอนก็ได้บอกรักก่อนลาเขารักตัวเองนะเขาไม่นอกใจตัวเองหรอกเขาก็อยู่นี่ไงเขายังไม่ได้หายอะยัง ดีกัน